อีกหนึ่งคลิปนะครับของส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลกับทางเรานะครับผมกล้าเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับวันนี้อีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้อีกหนึ่งคลิปไปเนี่ยเป็นเรื่องของ ทีมชาติไทยแล้วกันครับที่ประกาศออกมาเรียบร้อยว่าจะเตะที่ราชมังนะครับไม่รู้ว่าได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนาะแต่วันนี้ครับเดี๋ยวมีเรื่องของบอลยุโรปนิดหน่อยล่าสุดเชลซีกลายเป็นโรงพยาบาลแห่งใหม่เพราะว่านักเตะชั้นนำมาเจ็บกันเต็มเลยครับล่าสุดก็โรเมโอ ลาเวียมีการวินิจฉัยเรียบร้อยเจ็บ 6 สัปดาห์ด้วยกันก็พักยาวๆนะครับประมาณเดือนหนึ่งกลับมาทีคือหลังจากจบ UEFA Champions League 2 เกมแรกเลยอ่ะหูนานมากอ่ะประมาณตุลาเลยอ่ะโอ้โหยังไม่ได้เห็นฟอร์มนะครับว่าจะมายืนคุมเกมแดนกลางได้ดีขนาดไหนก็ก่อนหน้านี้มีเจ็บมากมายหลายคนตัวรุกเจ็บกันเพียบเลยครับก็เชลซีหนักนิดนึงผลงานก็ไม่ค่อยดีครับแถมพอชเองก็เริ่มถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลงานแล้วนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูครับว่าเชลซีจะกลับมาได้ขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าพวกเขายังมีดีพอจะเอาตัวเองกลับมาได้นะครับอีกเรื่องครับวันนี้เดี๋ยวมีฟุตบอลทีมชาติอังกฤษนะครับพบกับสกอตแลนด์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมสำคัญอย่างแรกก็คือว่ามันเป็นเกมที่แบบเหมือนการ reverse กลับไป150 ปีทุกอย่างอะชื่อทัวร์นาเมนต์ชื่อโปรแกรมยาวมากเป็นฟุตบอลแมตช์พิเศษที่โคตรยาวนะครับผมก็ไม่รู้ว่าชื่อจริงเต็มๆมันคืออะไรถ้าเกิดใครพิมพ์ถูกก็ฝากคอมเมนต์ทีผมลืมนะฮะแต่ที่นั่นคือเป็นเกมพิเศษเพราะว่าการเจอสกอตแลนด์มันเป็นเหมือนเป็น คู่ต่อสู้สำคัญนะเนาะเป็นแบบคู่ต่อกรเป็นบิ๊กแมตช์ได้เหมือนกันแม้ว่าทีมขนาดจะไม่เท่ากันแต่ตอนนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าสกอตแลนด์ของสตีฟคลาร์กไม่ธรรมดานะครับผลงานโดดเด่นมากในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรด้วยก็เมื่อวันก่อนอังกฤษเสมอแต่สกอตแลนด์เก็บเรียบเลยก็ผลงานโดดเด่นมากโดยเฉพาะสกอตแม็กโทมิเนช่วงนี้แม่งร่างทองเก่งเหลือเกินนะครับก็วันนี้คร่าวๆอังกฤษก็คงจะปรับทัพอยู่เล็กน้อยนะครับในตำแหน่งกองกลางกับกองหน้าก็โอเคละแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงกองกลางลุ้นดูว่า3ประสานแดนกลางตามสไตล์ของเกรตเซาเกตเนี่ยจะเป็นใครบ้างจู๊ดเบลลิงแฮมเดแคนไรซ์อีกคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นใครนะครับส่วนอื่นๆก็คงจะไม่ปรับเยอะตำแหน่งคู่เซนเตอร์แฮร์รี่แม็กควายืนหนึ่งเป็นลูกรักนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็มาร์เกฮีผ่านไปแล้วเนาะก็อาจจะเป็นคนอื่นๆแทนแต่ดูว่าจะใครจะมายืนนะครับเป็นรีไวโควิลไหมอันนี้ไม่รู้ผมมั่วผมเดานะครับก็ดูแล้วอังกฤษเองไม่ได้เปรียบทางสกอตแลนด์เลยครับงานนี้ผมว่าสกอตแลนด์ที่ได้เป็น home team ด้วยก็คงจะสู้ได้อย่างสนุกสูสีก็ยังคงชอบสกอตแลนด์มากกว่าเกมนี้นะครับแม้ว่าอังกฤษจะเป็นทีมที่มักจะผลงานดีแต่แบบถูก overrate underrate เยอะนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าผมเชียร์สกอตแลนด์สนุกกว่าใครมีช่องทางดูก็ดูอย่างมีความสุขในค่ำคืนนี้ประมาณ 01:45 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ ดูให้สนุกก็ดูสกอตแลนด์ไปนะครับส่วน ข่าวคราวทิ้งท้ายเล็กน้อยนะครับมี รายงานออกมาเห็น Sky Sport Post นะครับผมไปติดตามผ่านคุณพี่หมวยเขาแล้วก็เห็นโพสต์ว่าตอนนี้ทางเยอรมันเขาหาโค้ชใหม่อยู่เพราะว่ามาแทนที่ฮันซี่ฟลิกก็มีชื่อของเจอร์เก้นคล็อปด้วยอ้าวแต่คล็อปเนี่ยเขาอยู่กับทาง ลิเวอร์พูลนะจะไปได้หรอนะครับก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่คือรายชื่อโค้ชเนี่ยเท่าที่ดูโผที่โผล่มาเนี่ยผมว่าคล็อปเนี่ยดูมีบารมีมีความเหมาะสมสุดแล้วแต่แค่ยังไม่ใช่เวลานี้นะครับคล็อปยังคงต้องการจะพิสูจน์ผลงานกับลิเวอร์พูลในยามที่ผลัดใบอยู่ว่าผลัดใบจากแก๊งเก่าครบแล้วเนี่ยเป็นยุคของแก๊งใหม่เนี่ยมีแค่ซาร่ายืนพื้นคนเดียวเนี่ย จะสามารถสร้างผลงานได้โดดเด่นขนาดไหนกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่าแล้วก็ฟุตบอลยูเอฟ่ายูโรปาลีกที่เป้าหมายเนี่ยคือแชมป์เนี่ยจะทำได้ไหมก็ผมว่าคล็อปยังคงมีความสุขกับการไล่ล่าตำแหน่งแบบนี้อยู่ก็คงจะไม่ไปทีมชาติเยอรมนีนะครับอ่ะพอครับประมาณนี้พอฮะก็มีข่าวสารมากมายมาฝากกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ก็ติดตามได้เหมือนเดิมฝากติดตามด้วยฮะส่องไกลสตอรี่ส่องไกลและทีเด็ดส่องไกลนะครับไอคนนี้วุ่นวายกับชีวิตมากครับทำให้เรื่องราวสตอรี่ฟุตบอลยังเงียบหายอยู่แต่ก็จะมาอย่างแน่นอนนะครับจะยังไงทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนแล้วก็จะให้มัน จับเฟรียวเหมือนเดิมนะครับเหมือนที่เคยไปนะฮะส่องไกลสตอรี่ขอนำเสนอเรื่องราววันนี้นะฮะเหมือนเดิมแน่นอนฮะเดี๋ยวรอดูโอกาสต่อไปครั้งนี้สวัสดีครับ